โอวาทธรรมหลวงปู่หล้า เขมปัตโต ผู้เห็นอนิจจัง ทุกขัง อนัตตาชัด
ผู้เห็นอนิจจังชัดกับสุปฏิปันโนก็มีความหมายอันเดียวกัน ผู้เห็นอนิจจังชัดกับผู้เรียนธรรมจักรกับปวัตตนสูตรจบก็มีความหมายอันเดียวกัน ผู้เห็นทุกขังชัด ผู้เห็นอนัตตาชัด ก็คือผู้นั้นเรียนอนัตตลักขณสูตรจบก็มีความหมายอันเดียวกัน เพราะเนื้อความในอนัตตลักขณสูตรก็มีอนิจจัง ทุกขัง อนัตตาทั้งนั้น ทั้งอดีต ทั้งอนาคต ทั้งปัจจุบันด้วย อนิจจังทุกขังอนัตตานี้ในพระพุทธศาสนาเทศมากกว่าเพื่อน เพราะเป็นนิยานิกธรรม นำสัตว์ให้เบื่อหน่ายในวัฏสงสาร เมื่อสัตว์ทั้งหลายเห็นอนิจจังชัด เห็นทุกขังชัด เห็นอนัตตาชัดในขันธสันดานแล้ว ความเพลินในวัฏสงสารของสัตว์ทั้งหลายก็ยุบตัวลง ความตะเกียกตะกาย ความทะเยอทะยานในภพไหนๆก็ยุบตัวลง ห้ามเบรกห้ามล้อลง วิญญาณปฏิสนธิก็เอื่อมระอาจะมาเกิดแก่เจ็บตายอีก ผู้เห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาชัด กับผู้เปิดประตูพระนิพพานก็มีความหมายอันเดียวกัน หลวงปู่หล้าเขมปัตโต วัดบรรพตคีรี ภูจอกอ จังหวัดมุกดาหาร